สวัสดีครับ กัลยาณมิตรผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ทุกทุกท่านครับ ผมนายไพฑูรย์อิ่มสำราญ เป็นอดีตข้าราชการครูเกษียณ เดินทางมาจากอำเภอโคกสำโรง จังหวัดลพบุรี ผมเป็น คนหนึ่งที่มาศึกษาการปฏิบัติของสถานที่แห่งนี้น่าจะสองสามปีแล้ว การแรกก็มาด้วยความอยากจะรู้ว่าที่นี่สอนอย่างไร ก็มาในลักษณะ มาเที่ยวดู แล้วก็เกิดประทับใจแม่พระ ที่ทักผมว่า รู้จักคนอื่นทั่วหมดไม่รู้จักตัวเองเป็นคำสะกิดใจที่ทำให้ผมติดตามมาที่นี่อีก หลายครั้งมากแล้วน่าจะเป็น สิบครั้งกว่าไปแล้วถ้านับเวลาก็น่าจะใกล้ๆร้อยวันแล้ว จำนวนวันทำให้ผมมีความรู้สึกว่าที่นี่เป็นสถานที่ให้ความรู้ ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่ผิดเพี้ยน ที่ แปลกกว่าที่อื่นก็คือ สถานที่แห่งนี้ ไม่ใช้คำว่าสถานปฏิบัติธรรม ไม่ได้ใช้ คำว่าวัดหรือสำนักสงฆ์ มันก็เลย คนที่ไม่ได้มาสัมผัส ก็จะมีความรู้สึกว่าณสถานที่แห่งนี้ สอนอะไรกัน ผู้สอนเป็นผู้หญิงด้วย เขาทำอะไรกันบางคนมองผ่านมองผ่านแล้วก็ หลายคนที่ผมไปชวน เขาก็บอกว่า เสิร์ชดูแล้ว สำนักอะไร สอนอะไรก็เลย ยากแก่การที่จะ อธิบายชักนำให้ใครๆมา เพราะว่า ถ้าใครไม่มาเองก็จะไม่รู้ สำหรับผมแล้วผมมาที่นี่ได้รับความเมตตาจากแม่พระมากครั้งสุดท้ายที่ผมมาเมื่อเดือนเมษา เมษาที่ผ่านมาเนี่ยครับ มาก็ได้รับความเมตตาจากแม่พระอยากจะให้ผมอยู่ปฏิบัติ เพราะแม่พระน่าจะรู้ อุปนิสัยของผมว่า อืม รู้คนอื่นไม่รู้ตัวเองเลยอยากจะชวนให้ผมอยู่ที่นี่ปฏิบัติ สามเดือนผมก็เกรงว่าท่านจะจะบอกคำนี้ว่าให้อยู่สามเดือน เพราะว่าถ้าท่านบอก เราไม่อยู่ก็จะถือว่าเป็นการ ไม่ไม่ไม่เชื่อฟัง ผมก็รีบออกตัวก่อนเลยว่าพอกราบท่านเสร็จก็พอกราบท่านก็บอกว่าผมจะมาอยู่สามวันครับผมจะกลับ ก็รีบชิงบอกว่าจะไม่อยู่แหละ ก็เลยเป็นอันว่าแม่พระก็บอกก็ได้ แต่ต้องเอาไปปฏิบัตินะ สามเดือน ผมก็เลยรับสัจจะกับท่านว่า ผมกลับไปผมจะต้อง ผมต้องปฏิบัติแม้ว่าจะทำไม่ได้เต็มตามตารางอย่างที่อยู่ที่นี่ก็ตาม ก็อย่างน้อยๆเช้าเย็นจะต้องอ่านคำสอนของพระพุทธเจ้า อย่างที่เราอ่านกันทุกวันเนี้ย ตั้งใจว่าจะอ่านให้ได้เช้าเย็นทุกวัน แล้วก็จะปฏิบัติทุกเวลาที่นึกถึงตากฟ้า ผมก็ทำได้สามเดือน ก็เกิดความรู้สึกว่า ตัวผมเองเปลี่ยนไป ในลักษณะที่ผมไม่ได้เป็นคนบอกว่าตัวผมเองเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยน แต่ คนใกล้ชิดบอกว่าผมเปลี่ยน ก็คงจะเป็นเพราะว่า น่าจะเป็นโรคซึมเศร้าละมั้ง เพราะว่าผมเป็นคนป่วยนะครับมีโรคประจำตัวร้ายแรง เป็นโรคประจำตัวนานป่วยนานๆแบบนี้น่าจะกลายเป็นโรคซึมเศร้าไม่ค่อยพูดค่อยจากับใคร ลูกหลานก็พยายามที่จะมา พูดคุย มาพาไปเที่ยว ที่นู่นที่นี่ พาไปกินอาหาร พยายามที่จะมาชักนำให้ไป ก็คิดว่าผมเป็นโรคซึมเศร้าไปแล้ว แต่ตัวผมเองผมมีความรู้สึกว่า ช่วงที่ผมตั้งใจปฏิบัติเนี่ย มันทำให้เราเนี่ย รู้จักตัวเองมากขึ้นเลย การพูดของผมจากการที่พูดไปทั่ว ผมนี่เป็นคนพูดไปทั่ว เจออะไรก็พูด มีความคิดอะไรก็จะพูด พูดไปจนบางครั้งนี่ มีความรู้สึกว่าเราเป็นคนพูดมาก อันนี้คือมันมาจากการที่เรามีสติ เพราะแม่พระบอกให้ พวกเราที่มาปฏิบัติเนี่ย ให้มีสติ คำพูดที่แม่พระพูด น่าฟังมากไปเลยก็คือ ระลึก รู้สึกรู้สึกตัวรู้สึกตัวอยู่ตลอดเวลาให้ทุกนาทีทุกชั่วโมง ผมก็ยังมีความรู้สึกว่ามันทำได้ยังไงรู้จัก ทุกนาทีทุกชั่วโมงตั้งแต่ตื่น ตื่นขึ้นมา ลุกขึ้นให้รู้ เดินไปเข้าห้องน้ำให้รู้ ถ่ายปัสสาวะอุจจาระให้รู้ หยิบแปรงมาแปรงฟันให้รู้ พวกเราที่อยู่บนศาลานี้น่าจะได้ยินคำนี้มาเป็นประจำเลย เวลาเดินไปให้รู้ เดินไปกินข้าว หลังจากที่หมดภาคเช้าแล้วเนี่ย ก็จะบอกว่า ให้รู้ตัวไปไปกินข้าวเคี้ยวข้าวก็ให้คุยให้รู้ตัวอย่าคุยกัน ซึ่ง เรานี่แหละ ผู้ปฏิบัติตามเนี่ยปฏิบัติตามได้ไม่เต็มที่อย่างที่ท่านว่า พอลงจากศาลาเนี่ย เราจะเปลี่ยนบุคลิกภาพจากการเป็นคนรู้สึกตัวกลายเป็นคนไม่รู้สึกตัวในทันทีเลยเพราะ พอลงจากบันไดศาลานี่ก็คุยกันแล้ว คุยเรื่องนู้นเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องรู้สึกตัวเลย คุยกันไปนู่นจนถึงแคนทีน จนถึงโรงอาหาร กินอาหารก็ยังคุยกันอีก คุยกันจนอ้าวผมก็มาจับเคล็ดลับตรงนี้ได้อ๋อ แม่พระ ที่ท่านบอกว่าปฏิบัติเถอะได้ผลเราจะเป็นผู้มีสติ เราจะเป็นผู้มีสติ แล้วเราจะรู้ อย่างที่แม่พระรู้ ผมก็ได้อย่างนี้ก็ก็ใช้วิธีอันดับแรกเลยก็คือ ถ้าผมอยู่คนเดียว ผมไปปฏิบัติเองที่บ้าน ผมกับภรรยาทั้งบ้านผมเนี่ยมีกันสองคน ผมก็จะบอกกับภรรยาว่า นี่เธอฉันจะปฏิบัติธรรมนะ ฉันจะปฏิบัติตามแม่พระว่ามีสติรู้สึกตัว ถ้าไม่จำเป็นอะไรก็อย่ามาชวนคุยเด้อ แม่บ้านก็จะรู้แล้วเขาก็รู้ว่า ผมจะปฏิบัติตามแม่พระว่า ก็เลยมีสติอยู่ตลอดเลย ไม่มีความจำเป็นที่จะอะไร เรื่องอื่นๆก็จะลดละเลิกไปเยอะ โทรศัพท์มือถือก็จะดูเป็นบางเวลา โทรโทรทัศน์ดูข่าวสารบ้านเมืองก็ดูเป็นบางเวลา เวลาที่เหลือก็เลยเอามาเจริญสติอย่างที่แม่พระว่านี่แหละ มันทำให้เห็นทั้งกายและใจเราตลอดเวลา ได้จริงๆอย่างที่แม่พระว่านะ ผมขอยืนยันเลยว่า รู้ทุกอริยบถของตัวเองเลย ว่า เอ้านั่งอยู่พอจะลุกยืนเอ้ารู้สึกตัว จะก้าวเดินเอ้ารู้สึกตัว รู้อยู่อย่างเนี้ยมันก็ทำให้เราไม่ฟุ้งไปคิดเรื่องอื่น มันก็ทำให้ อ๋อความรู้สึกตัวเนี่ยมันมันเกิดจากการฝึกนี่แหละแม่พระบอกเนี่ยเป๊ะเลย ก็เลยทำได้ ทำได้ จนบุคลิกภาพเปลี่ยน จนคนข้างเคียงบอก ผมถ้าจะเป็นโรคซึมเศร้าคือพูดน้อยลง ไม่ค่อยพูดสนทนากับใคร มันก็เลยกลายเป็นว่ารู้สึกตัวมากขึ้น รู้สึกตัวทางกายก็ยังพอดีนะก็คือทำให้เราน่าจะไม่มีอุบัติเหตุแน่ เพราะว่า เดินเนี่ยพื้นอย่างเนี้ย ปูกระเบื้องเนี่ยถ้าน้ำหยดน้ำอะไรเนี่ย มันจะลื่นล้มง่ายๆใช่ไหมครับ แต่หลังจากที่เรารู้สึกตัวในการก้าวเดินก้าวเดินเนี่ยอย่างที่แม่พระสอนให้พวกเราเดินจงกรมกันเนี่ย มันเยี่ยมยอดเลยอะอะไรสัมผัสเท้านิดเดียวโอ๊ยน้ำ อุ๊ยน้ำใครมาทำหยดไว้ รู้ทันทีเลย ถ้าเป็นแต่ก่อนนี่มันจะก้าวก้าวไปก็จะลื่นพลืด ทางกายชัดเจนมาก แต่อยู่ไปนานๆนานๆเข้า อ้าวเรารู้ความคิดของเราด้วยนะเนี่ย รู้ความคิดของเราด้วย เมื่อก่อนเนี้ยมันจะพูดแล้วจึงรู้ตาม เมื่อก่อนเนี้ย พูดไปแล้วเอ้ยไม่ควรพูดเลยเนาะเอ้ยพูดไปแล้ว ไม่ดีเลยเนาะไม่อยากพูดไม่น่าพูดเลย แต่หลังจากที่ฝึกอย่างนี้มานานๆเข้า ก่อนจะพูดทุกครั้งจะรู้ตัวก่อนเลยเฮ้ยไม่ควรพูด ไม่พูดดีกว่า ไม่พูดก็ได้นี่ เออไม่เป็นประโยชน์ก็อย่าพูดไม่พูดดีกว่า นี่แหละคือทำให้เราไม่เพ้อเจ้อ ตามที่ พระพุทธเจ้าท่านบัญญัติว่า นอกจากไม่โกหก ไม่พูดคำหยาบไม่พูดส่อเสียดไม่พูดเพ้อเจ้อ การรู้สึกตัวเนี่ยเพ้อเจ้อน้อยลงไปเลย ตลกขนองเมื่อก่อนเนี่ยผมนี่เป็นคนชอบ พูดจากับเพื่อนเนี่ยโอ้ยตลกขนองเจอหน้าเพื่อนนี่คนสนิทสนิทนี่แทนที่จะเรียกชื่อ เรียกชื่อพ่อมันเลย อ้าวมันเป็นอ๋อนี่มันเป็นบาปทางปากนะเนี่ย เออวจีทุจริตนั่นเนี่ย มันออกไปโดยที่ไม่ได้ตั้งใจ อ๋อมันอืมใช่ นี่แหละที่พระพุทธเจ้าบัญญัติไว้ว่า ไม่พูดคำหยาบไม่พูดเพ้อเจ้อไม่พูดส่อเสียดเนี่ย เนี่ยในมรรคมีองค์ องค์สาม ที่เรียกว่าวาจาชอบ ชัดเจนมากเลย การพูดน้อยลง โอกาสที่จะพูด คล้ายๆว่า เรามีประโยชน์ แต่ที่ใครๆก็ว่าเรา น่าจะเป็นโรคซึมเศร้าไม่ใช่เลย ใจเรามีเพื่อนอยู่ตลอดเวลาเลย เพื่อนของผมนี่ก็คือลม ผมจะเอา ลมคืออานาปานสติเนี่ยมาเป็นเพื่อน ในการที่ที่เขาเรียกว่า กรรมฐานเป็นตัวกรรมฐาน สำคัญเลยถ้านั่งอยู่เฉยๆเนี่ยผมก็จะเอากรรมฐาน อันเนี้ยที่เรียกว่า พิจารณาลมเข้าลมออกนี่แหละอานาปานสติอันเนี้ย แต่ถ้า ลุกเดินลุกเคลื่อนไหวลุกทำงาน ก็จะเอาอาริยบทหก ยืนเดินนั่งนอนเอามา ให้รู้กาย สรุปผมมีแต่เพื่อน เพื่อนทางกายเพื่อนทางจิต เพื่อนทางธรรม เพื่อนทางธรรมคือ ที่เรียกว่า ธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานอันเนี้ย เรา ถ้าจะคิด ก็จะคิดในธรรม ไม่คิดเรื่อยเปื่อยละเมื่อก่อนคิดเรื่อยเปื่อยวาดวิมานในอากาศวาดเรื่องนู้นเรื่องนี้ แต่พอเรามีสติเนี่ยจะคิดเราก็คิดในธรรม อ๋อคิดอริยสัจสี่ ที่เราสวดไปเนี่ยที่แม่พระพาสวดเนี่ย ให้รู้ความหมายเนี่ยอ๋อ ความหมายอริยสัจสี่ให้รู้ทุกข์ ทุกข์ให้กำหนดรู้ อ๋อ เราก็กำหนดเป็นละตอนนี้ ทุกข์คือความไม่สบายกายไม่สบายใจความคับแค้นใจความ นี่รู้เลย เรารู้เลย อ๋อนี่มันเป็นทุกข์จริงๆนะเนี่ย ความไม่สบายกายนี่เป็นทุกข์ความไม่สบายใจนี่เป็นทุกข์ แต่ก่อนเรามองข้ามเนี่ยเราก็ไม่ค่อยรู้ แต่พอเรารู้ว่าอ๋อทุกข์ต้องกำหนดรู้ เหตุให้เกิดทุกข์ต้องละ อ๋อนี่อริยสัจสี่เหตุให้เกิดทุกข์ต้องละ อ๋อละอะไร ละตัณหาไง ในอริยสัจสี่ที่เราสวดบอกไว้เลย ละตัณหา เพราะตัณหาพาให้เกิด ตัณหาพาให้เราเกิด เนี่ยในอริยสัจสี่ที่แม่พระบอกว่าให้อ่านแบบให้เข้าใจก็จะรู้ได้ทันทีเลยว่า อ๋อ การไปเกิดใหม่เนี่ยคือตัณหาถ้ามีตัณหาเมื่อไหร่ พาให้เกิดแน่นอน เกิดยังไงล่ะมันก็เพลินไปใช่ไหมครับ แต่พอเรามารู้ความแปลเราก็เข้าใจ เข้าใจว่าอ๋อ อย่าให้มันต่อเนื่องไป ถ้าต่อเนื่องไปแล้วเนี่ยถ้าเกิดเราตายขึ้นมาตอนนั้นน่ะจิตเราก็จะไปเลย ไปในสิ่งที่เราคิดนั่นแหละ ภพภูมิเกิดทันทีเลย เมื่อฉะนั้นเราก็ต้อง พอเรารู้เข้าใจอย่างนี้เราก็อ๋ออย่าไปคิดแบบนั้นถ้าจะคิด ให้คิดทางธรรมนี่ นี่ทางธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานนี่ บนอยู่ในเนี่ยที่เราสวดเมื่อกี้นี่ก็สวดธรรมจักรกับปวัตตนสูตร ธรรมจักร ก็จะมีบอกว่า อริยสัจสี่คืออะไร เนี่ยวิธีคิด เปลี่ยนไปเลยจากการที่เรามีสติ มันก็ไม่ได้ทำให้เราเนี่ยมีความรู้สึกว่า เราเป็น เป็นผู้เหงา โดยปกติเนี่ย หลังเกษียณใหม่ๆนะผมเหงาเลยนะครับ แต่หลังจากที่ผมได้ปฏิบัติตามแม่พระบอกว่าเอาให้มันจริงๆจังๆสักสามเดือน อันนี้ผม ได้เลย แล้วก็ รับปากกับแม่พระไว้ว่า ถ้าสามเดือนแล้วจะมา ผมก็เลย ตั้งใจจะมา แต่ก่อนจะครบสามเดือนนะครับ มันก็มีอะไรไม่รู้นะ มาทำให้ผมต้องเข้าโรงพยาบาล ก็คือ วันที่ประมาณวันที่ห้า วันที่ขอโทษทีวันที่สาม เกิดมีอาการโรคกำเริบ ต้องไปเข้าโรงพยาบาลหมอตรวจแล้ว เช็ดต้องจัดการ จัดการเสร็จก็นึกในใจว่าเดี๋ยวจะมาหาแม่พระ หมอบอกว่าอ้าวออกโรงพยาบาลได้วันที่เก้า อ้าวมันตรงกับวันที่ผมขีดไว้ว่า สามเดือน ที่บอกกับแม่พระไว้เพราะฉะนั้นการที่ มีโอกาสได้มาปฏิบัติที่นี่ และ ได้มาพบเห็น ได้มา อยู่ในสิ่งที่ มีสิ่งแวดล้อมที่ดี ในทุกเรื่องตั้งแต่การ ที่พักกินอยู่หลับนอน เป็นเรื่องของการที่ เราเนี่ย หายาก ในสังคมปัจจุบัน เมื่อมีสถานที่พร้อม มีบุคคลพร้อม จึงเป็น จึงเป็นสิ่งที่ไม่น่าจะต้องลังเลเลยว่าเราจะมาหรือไม่มา สามารถยืนยันได้ว่า เรามาแล้วเราอยากมาอีก มาแล้วก็อยากมาอีก เหมือนกับว่า มันเหมาะกับ การปฏิบัติ เพื่อความพ้นทุกข์จริงๆ